กะหล่ำปีฤดูฝน หรือกะหล่ำดอกฤดูฝน ถามว่าสวยไหม ตามรูปเลยค่ะ <laughs> มันก็จะมีต้นที่สวยบ้างแล้วก็ไม่สวยบ้างนะคะ ในฤดูฝนเนี่ยที่เขาไม่นิยมปลูกก็คือ อ่า มันจะดูแลเรื่องเชื้อรายากเนาะ แล้วก็ พวก ศัตรูพืชเนี่ยก็เยอะ อาทิเช่นนะคะ พวกหนอน พวกหอยทาก อะไรอย่างเงี้ย ที่จะมากัดกินผักของเรา และโดยปกติแล้วนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ช่วงฤดูหนาวเนี่ย เราอะจะหาซื้อเมล็ดผัก พวกกะหล่ำดอกกะหล่ำปีพวกนี้นะคะ หาซื้อได้ยากเนาะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เริ่มมีแบบขายนอกฤดูกาลแล้วนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการจะปลูกกะหล่ำดอกกะหล่ำปีในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ แนะนำเมล็ดผักของสอนแดงเลยนะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ทั้งทางแอปส้มแล้วก็แอปอื่นๆนะคะ เนี่ย ผลผลิตก็จะประมาณในรูปเลยนะคะ มันอาจจะไม่ได้สวยมากเท่าที่เขาอัดปุ๋ยอัดยาเนาะ แต่ว่าเราก็สามารถดูแลแบบ ปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็ปลูกแบบผสมได้นะคะ แนะนำว่าควรจะใส่ปุ๋ยพวกที่บำรุงใบเนี่ย อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ต้นสมบูรณ์นะคะ แล้วก็โตตามอายุรอบอายุของเขาเนาะ กะหล่ำดอกจะปลูกประมาณ สองจุดห้า เดือนนะคะ ก็คือประมาณ สอง เดือนครึ่งเนี่ยก็จะเริ่มได้เก็บได้กินหัวละ ส่วนกะหล่ำปีนะคะ มันจะอยู่